มาดูแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วกันบ้างนะครับ ซึ่งเป็นของเครือข่าย ดีแทค ในระบบเติมเงิน ย้ำว่าเป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วตัวจริงเสียงจริงนะครับ คุณผู้ชมเอาสามารถที่จะเอามาปล่อย hotspot ได้เลย ปล่อย Wi-Fi ให้กับเพื่อนๆได้เลยนะครับ แต่ราคามันจะสูงนิดนึง คุ้มแน่นอนกับการใช้งานแบบเน็ตไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับ มีแบบ90 วัน 180 วัน 365 วันนะครับ แล้วก็จะมีเป็นเน็ตอย่างเดียว แล้วก็จะมีตัวที่เป็นเน็ตแถมโทรฟรีเฉพาะเบอร์ ดีแทค อย่างเดียวนะครับ จะมีแบบ 7 วันกับ 30 วัน เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมนะครับ มาดูรายละเอียดกันเลยนะครับ ว่ามีโปรโมชั่นตัวไหนกันบ้าง ย้ำอีกทีนึงว่าเป็นเน็ตแบบ ดีแทค นะครับ ดีแทค ในระบบเติมเงิน กับโปรเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็ว ซึ่งราคาที่จะบอกดังต่อไปนี้ เป็นราคาที่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในเครื่องของเราจะต้องมีเงินให้พอตามจำนวนที่ได้เห็นไว้ แล้วก็สามารถจะกดรหัสกันได้เลยนะครับ เรามาดูตัวแรกกันเลยนะครับ ไล่ตามลำดับไปเลยนะครับเน็ต ดีแทค ไม่อั้น 1 เมก 803 บาท นาน 90 วัน กดดอกจัน 104 ดอกจัน 591 ดอกจัน 8488034 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก เน็ตไม่อั้น ดีแทค 1 เมก 1,284 บาท นาน 180 วัน กดดอกจัน 104 ดอกจัน 592 ดอกจัน 8488034 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก เน็ต ดีแทค ไม่อั้น 1 เมก 1,926 บาท นาน 365 วัน กดดอกจัน 104 ดอกจัน 593 ดอกจัน 8488034 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ต่อไปเน็ต ดีแทค ไม่อั้น 4 เมก 1,069 บาท นาน 90 วัน กดดอกจัน 104 ดอกจัน 594 ดอกจัน 8488034 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ต่อไปเน็ต ดีแทค 4 เมกไม่อั้น 1,498 บาท 180 วันนะครับ ใช้ได้ 180 วัน กดดอกจัน 104 ดอกจัน 595 ดอกจัน 8488034 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ต่อไปเน็ต ดีแทค 4 เมกไม่อั้น ราคา 2,675 บาท นาน 365 วัน กดดอกจัน 104 ดอกจัน 596 ดอกจัน 8488034 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ต่อไปเน็ต ดีแทค 4 เมกไม่อั้น ราคา 236 บาท นาน 7 วัน กดดอกจัน 104 ดอกจัน 388 ดอกจัน 8488034 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก เน็ตไม่อั้น 4 เมก ดีแทค นะครับ ราคา 696 บาท นาน 30 วัน กดดอกจัน104ดอกจัน389ดอกจัน8488034สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกต่อไปเน็ตไม่อั้น ดีแทค 10 เมก ราคา 1,711 บาท นาน 90 วัน กดดอกจัน104ดอกจัน598ดอกจัน8488034สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกต่อไปเน็ต ดีแทค ไม่อั้น 10 เมกราคา 2,139 บาทนาน 180 วัน กดดอกจัน104ดอกจัน578ดอกจัน8488034สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ต่อไปเน็ต ดีแทค ไม่อั้น 10 เมกราคา 3,745 บาทนาน 365 วัน กดดอกจัน104ดอกจัน579ดอกจัน8488034สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกต่อไปเน็ต ดีแทค ไม่อั้น 10 เมก ราคา 354 บาทนาน 7 วัน กดดอกจัน104ดอกจัน398ดอกจัน8488034สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกต่อไป ดีแทค เน็ตไม่อั้น 10 เมกราคา 1,188 บาทนาน 30 วันกดดอกจัน104ดอกจัน597ดอกจัน848 8034สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกต่อไปเน็ต ดีแทค ไม่อั้น 1 เมกแถมโทรฟรีเฉพาะเบอร์ ดีแทค อย่างเดียวราคา 139 บาทนาน 7 วัน กดดอกจัน104ดอกจัน77ดอกจัน8488034สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ต่อไปเน็ต ดีแทค ไม่อั้น 1 เมกบวกโทรฟรีเบอร์ ดีแทค อย่างเดียว ราคา 535 บาทนาน 30 วันกดดอกจัน104ดอกจัน97ดอกจัน8488034สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกต่อไปเน็ต ดีแทค ไม่อั้น 4 เมก แถมโทรฟรีเฉพาะเบอร์ ดีแทค อย่างเดียวราคา 246 บาทนาน 7 วันกดดอกจัน104ดอกจัน78ดอกจัน8488034สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ต่อไปเน็ต ดีแทค ไม่อั้น 4 เมกแถมโทรฟรีเบอร์ ดีแทค อย่างเดียวราคา 696 บาทนาน 30 วันกดดอกจัน104ดอกจัน98ดอกจัน8488034สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ต่อไปเน็ต ดีแทค ไม่อั้น 10 เมกแถมโทรฟรีเบอร์ ดีแทค อย่างเดียวราคา 375 บาทนาน 7 วัน กดดอกจัน104ดอกจัน79ดอกจัน8488034สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ นี่คือแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตที่นำมาฝากกับคุณผู้ชมกันนะครับ สามารถที่จะสมัครได้เลยทั้งเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิม ขอให้เป็น ดีแทค ในระบบเติมเงิน ก็สามารถที่จะสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้กันได้เลยนะครับ ย้ำว่าค่อนข้างที่จะคุ้มอยู่กับการเป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็ว ย้ำว่าไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็วนะครับ เอามาปล่อยฮอตสปอตให้กับเพื่อนๆได้ เอามาปล่อย Wi-Fi ให้กับเพื่อนๆได้ เอามาปล่อยฮอตสปอตให้กับคนในบ้านได้ เอามาปล่อย Wi-Fi ในบ้านให้กับทุกๆคนสมาชิกในบ้านสามารถที่จะใช้งานอินเทอร์เน็ตกันได้นะครับ ย้ำว่าเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็วนะครับ ถ้าเราใช้งานกันหลายๆเครื่องแนะนำให้เลือกที่เป็นโปรโมชั่น 10 เมกก็แล้วกันนะครับ มันจะได้ไม่ช้ามาก เพราะเวลาเราใช้กันหลายๆเครื่องมันจะได้หารเฉลี่ยกัน มันจะได้ไม่ช้ามากนะครับแนะนำเป็นตัว 10 เมกก็แล้วกันนะครับ ราคามันจะสูงนิดนึงก็ไม่เป็นไรครับ ถ้าเฉลี่ยต่อวันแล้วมันก็ยังคุ้มอยู่กับการเป็นเน็ตแบบไม่อั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าแบบเน็ตปัจจุบันนี้มันจะเป็นตัวเน็ตที่เป็นแบบจำกัดปริมาณการใช้งานนะครับ 30 วันราคาก็อยู่ที่ 200 บาทหรือ 300 บาทแล้วแต่แบบ 30 วัน แต่มันจำกัดปริมาณการใช้งาน ถ้าเทียบกับเราเล่นเน็ตแบบไม่อั้น ตัวไม่อั้นตัวนี้มันจะคุ้มกว่านะครับ ชอบตัวไหนก็สามารถที่จะกดรหัสสมัครกันได้เลย คุณผู้ชมเติมเงินเข้าไปในระบบให้เพียงพอกับยอดเงิน หลังจากนั้นก็กดรหัสได้เลยนะครับ ย้ำว่าตัวนี้จะต้องกดรหัสทุกๆ ครั้งนะครับ เมื่อครบ 180 วัน เมื่อครบ 90 วัน หรือเมื่อครบ 365 วัน เมื่อครบ 7 วัน เมื่อครบ 30 วัน เราจะต้องกดรหัสใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ระบบจะไม่ต่ออัตโนมัติให้กับเรานะครับ เราจะต้องกดรหัสใหม่อีกครั้งหนึ่งเมื่อครบตามจำนวนวันที่เราสมัครไว้แล้วนะครับ ขอให้สนุกกับการใช้งานแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตนะครับจากทางค่าย ดีแทค ในระบบเติมเงิน และเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับครั้งนี้สวัสดีครับ